ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารื้อเครื่องคันนี้กันนะครับ เนื่องจากเครื่องดังนะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังก่อนก็ได้ อันนี้วิ่งไปทั้งหมด 79,000 กว่ากิโลแล้ว นี่คือเสียงเครื่องนะครับ ฟังจากเสียงนะฮะคิดว่าน่าจะเป็นที่ นะฮะ อาการก็คือ กินน้ำมันเครื่องนะฮะ เดี๋ยวเราจะมารื้อดูกันนะครับว่า ลูกสูบเป็นยังไงบ้างนะครับ
เราจะยกเทป
ถ่ายก่อนยกไปแล้ว เหรอ เรื่องก่อนยกเครื่อง
เสียงด้วยใช่ไหม
เฮ้ย ยังไม่ได้ปลดไอ้นี่เลย นี่
เสาเรื่อง
สองตัวนี่
หกเหลี่ยม
นี่ใหญ่ลูกต้องปลด อันนี้เป็นน็อตเสาเสื้อนะครับ ถ้าถอดแบบไม่ได้ยกเครื่องลงมันจะถอดได้แค่2ตัวนะครับน็อตตัวในอยู่ด้านใน2ตัวแล้วก็2ตัวนี้มันจะถอดออกไม่ได้นะ เพราะมันจะชนกับ โครงรถพอดี เนี่ย
ถอดได้ยังไง
นะครับ ชนโครงรถพอดี ตอนใส่เราก็ห้ามลืมนะ ฝาหม้อน้ำก็แย่แล้ว นี่ฝาหม้อน้ำนะครับดูไว้ได้เลยฮะ ถ้าอาการมันไม่ดีแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะมันจะมีขี้ตะกันเนี่ยเกาะข้างๆเนี่ย เห็นไหม แล้วยางเนี่ยมันจะเริ่มอ้วนๆแล้วนะ
มันอ้วนด้วย
เดี๋ยวมันจะอ้วนแล้วนะ
แต่มันยังนิ่มอยู่
แต่มันยังนิ่มอยู่ ออกไปทางแข็งแล้วจริงๆแนะนำก็ควรจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเสียงน้ำดันแล้วนะฮะ เสียงน้ำดันแล้ว เลยนะว่า ฝากี่บาทบอกเขาว่าฝา50 บาทไม่บอกกี่บาท ตามนั้นเลย เอาจ้ะ
ซื้อลูกมาหมดแล้วด้วย standard ไป up size 50ก็ได้หมดเลยอะ
เยอะเหมือนกัน
ดึงออกเลยป่ะ
ออกเลย
ร้อย
ไม่น่าพลาดอะไร อ๋อ นี่ ค้อนไง น้ำแตกกันเลยครับ
นี่นะ ไม่ขยับแล้ว เอ็นหลุดแล้วครับ โซ่ราวลิ้นหลุดไปแล้วครับ
ติดคอไอ้
ถอดออกใช่ไหมหรือคลาย
คลายรถไปแล้วแต่มันไม่ ออก
อ๋อเฉียดออก
แล้วแต่ไฟ ต้องยกยันตีเสื้ออะไรเงี้ย เอายกเสาดิยกเสาขึ้นมา
ฝั่งนี้ยังไม่ได้ ไปดูไว้
ผมเกี่ยวไหมนะอยู่นี่ พ้นเดี๋ยว ออกไป
เฮ้ยไม้
ไม้ไม่ออก
เดี๋ยว อะไรอะ
ไม้แค่100 กว่าบาทเองซื้อ นี่แหละว่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว่าให้นะครับ เสาเสื้อที่เอาออกไม่ได้นะ นี่ครับ
ลูกมันอยู่ข้างล่างว่ะ
ว้าวนะ นี่ลอยอยู่นี่ เดียวเอง ไม่ตีเลยสัตว์ ไม่ตีไม่ดีบอกได้เลย แล้วก็ โยกเสื้อ
มัน
เสื้อเราไม่แยกกันนะ
โอ้นี่ไง ติดอยู่เนี่ย
ก็อย่างนี้ครับสรุปก็คือ
เช็ด
อาการลูกเบรครับติดน้ำมันเครื่องไง มองตรงมองเข้าไปในตาฉันไม่ใช่ ตรงมองเข้าไปในนี้นะ แต่เห็นรอยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีรอยแล้วก็คือ
แต่ปกติเสื้อเดียวมันก็กินน้ำมันเครื่องอยู่แล้วนะ
มันเบรกนะครับเนี่ย
มันไม่เบรก
มันร่อง แต่ก็ไม่ได้เบรกเยอะขนาดนั้น
เฮ้ยเขม่าแบบนี้นี่คือยังไงอะ
ร่องมันยังไม่ลึกนะครับ
จุดระเบิดดีไหมเนี่ย
ร่องมันยังไม่ลึก นี่ครับรอย ก็ลองรูปดูก็มีรอย สึกๆหน่อยนะฮะแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ไอ้ควานใส่สาย50สบาย
ที่ข้างในน้ำมันเครื่องดูแลดีมาก ทาสีใหม่มาก แหวนน้ำมันใช่ไหมนิ่มๆไปแล้ว
แหวนน้ำมันตายเลยนะครับ
ล่าง
ก็เอาง่ายดันข้างล่างให้สุดนะแล้วก็ขึ้นมาข้างบนอ่ะมันแทบจะไม่มีร่องแล้วอ่ะ
อืม
แต่แหวนสองอันยังดีอยู่แล้วก็ลูกตรงนี้เนี่ยเป็นรอยไปแล้ว เดี๋ยวงัดกิ๊บออกมา แล้วก็เอาลูกออกมา กิ๊บแบบย้ายหายนะครับไม่ค่อย มีขายแต่ต้องออกไปหา ดันสลักมาเลย หกหกมาเลย พอละ แล้วเราก็มาดูแกนนะฮะถ้าน้ำมันเครื่องขาดตรงนี้นะครับมันจะเป็นรอยลึกเลยนะฮะแต่อันนี้เป็นรอยสึกนะครับแต่ไม่มีรอยเลย
อืม
ถือว่าดีมากๆเลยนะ
มันเครื่องด้านล่างไม่ขาด
ใช่ก็คือมันฉีกขึ้นมามันไม่ขาดทั้งหมด แล้วก็ในร่องเนี่ยครับในร่องแหวนเนี่ยร่องตรงนี้มันจะมี
เข้า
รูน้ำมันเข้าไปเลี้ยงนะถ้าน้ำมันไม่เข้าไปเลี้ยงมันก็ตรงนี้ก็จะสึกตรงนี้ก็จะเบรก
อ่า
ก็ยังไงก็ได้ครับถึงลูกติดแล้วนะฮะเนี่ยลูกเบรกแล้ว
ใหญ่กันวะ
แต่น้ำมันเครื่องห้ามขาดนะถ้าน้ำมันเครื่องยังไม่ขาดก็ยังวิ่งไปได้ เนี่ยดูดิขนาด ติดขนาดนี้นะ
ติดขนาดนี้ น้ำมันเครื่องมี ก็เลยได้ไปต่อ
น้ำมันเครื่องมียังได้ไปต่อครับแต่ถ้าน้ำมันเครื่องขาดปุ๊บนะเกมนะ บึ๊ก อันนี้ก็ไปไม่ได้นะ
ก็ดี
แล้วก็เอามาเทส ลูกมือข้างข้อ มือข้อเหวี่ยง โยกขึ้นโยกลงต้องโยกไม่ได้นะซ้ายขวามันจะลุนๆได้นิดหน่อย แต่ถ้าขึ้นลงไม่ได้จับมือนี้
ลงไม่ได้
ขึ้นลงต้องไม่ได้นะ แต่ทางซ้ายขวาได้นิดหน่อยโอเคดูว่าได้ จบก็ผม
เข้าผิดปกติ
เปลี่ยนลูก
อ๋อ
เดี๋ยวเราเอาไปคว้านนะครับเพราะคันนี้เคยทำ เคยเปลี่ยนลูกมาแล้ววาล์วก็จะประมาณนี้ วาล์วก็ดูเหมือนจะใกล้จะจมนะแต่ยัง เดี๋ยวลองเอาน้ำมันหยอดดูครับน้ำมันหยอดท่อดีแล้วก็ ท่อเสียดูว่ามัน มีน้ำมันซึมไหมถ้าน้ำมันไม่ซึมก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าน้ำมันซึมเราก็ต้องบดวาล์วใหม่ เอากากเพชรบดวาล์วเดี๋ยวดูว่าจะได้บดกันหรือเปล่า
ใช่
อันนี้คือลูกสูบที่ไปอัดมาไอ้ไปคว้านมาเมื่อกี้นะ ยังอุ่นๆอยู่เลย นี่คือต้องรอการคว้าน คว้านไปนิดเดียวเอง ก็เวลาใส่ก็ นะ เพิ่งออกจากศูนย์เลยนะใหม่ๆเลย เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องนะครับ หลังจากประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะ ฟังเสียงกันครับ เสียงแรกกับเสียงตอนนี้นะฮะ นี่เลย สตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วนะฮะ เสียงแก๊กๆเดิมหายไปหมดแล้วนะฮะ อันนี้เครื่องกลับมาเงียบนิ่งเหมือนรถใหม่เลยนะฮะ ตามมือครับตามมือ